อย่างไรถึงจะรวมบารมีของหลวงปู่หลวงตามาสู่องค์พระได้ครับ
ไม่ยากอะไรหรอก เราก็อย่าทำรูปเราเนี่ย ท่านบอกให้ทำรูปจักรพรรดิหรือไม่กับโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือหลายๆองค์ก็ได้โพธิสัตว์เมืองไทยเยอะแยะไป ครูบาก็เป็นโพธิสัตว์ครูบาห้วยต้มก็เป็นโพธิสัตว์ทั้งก็เหนือโพธิสัตว์หลายองค์ เป็นพระอรหันต์ก็หลายองค์ มันต้องเข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์นะ พุทธศาสตร์มันมีอยู่3อย่างกันเอง มนุษย์เนี่ย พุทธะคือโพธิสัตว์ปัจเจกคือพุทธะแต่ไม่สอนใคร ส่วนพระอรหันต์ก็ต้องรอพุทธะ รอพุทธเจ้า มาโปรดถึงจะเป็นพระอรหันต์ได้แค่นี้ไม่มีอะไร <laughs> ในยุคนี้ท่านบอกมันต้อง ทำ มันต้องห่างจากความรู้สึกทางโลกให้บ่อย จิตอยู่กับพระเนี่ยมันจะเข้าใจท่านบอกเองไปไหนจะกินจะนอนจะอะไรจะเข้าใจว่ามันปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึก แต่ถ้าเองเล่น ศึกษาทางโลกไม่หยุดมันเลยเนี่ย ไม่เข้าใจเองมีปัญหาทางโลกเองก็ฆ่าตัวตายได้ทำลายอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยบอก ทำอันตรายตัวเองก็ได้เพราะไม่มีเบรก ไปทางโลกล้วนๆแล้วไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้ว่า ปลอดภัยหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้ ท่านบอกเพียงแต่ สวดมนต์ทุกวัน ก่อนนอนให้สวดให้หลับทุกวัน ใช้เวลาไม่นานเองจะเข้าใจแล้ว อย่างน้อยๆเองก็สัมผัสในโลกของวิญญาณได้แล้ว เพราะวิญญาณมันไปจากคนท่านว่า คนเราเนี่ยตายแล้วเป็นผี ผีไปจากคนเนี่ยมันก็ต้องคุยกันรู้เรื่องอะ คุยกับผีนะรู้เรื่องมากกว่าคนเนี่ย คนนั้น <laughs> พูดยากยุคนี้ ลองตายไปดิพูดง่ายมากนะ
เราจะอธิษฐานกับพระที่หลวงตาแจกในวันนี้ ให้พระธาตุเสด็จมาได้หรือเปล่าครับ
ง่ายนะ รู้สัญญาณมาแล้ว